วัสดีครับนี่ผม Jameindy นะครับอยู่ในเกมที่ชื่อว่า Call of Duty Warzone Mobile นั่นเองทุกผู้ชมครับเดี๋ยวเรามาดูใน patch ใหม่กันนี้ภาพกราฟิก แล้วก็ตัวระบบตัวเกมจะเป็นยังไงกันบ้างแล้วนะครับใครที่ใช้มือถืออยู่เนี่ยครับเล่นในภาพกราฟิกก่อนหน้านี้สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะเดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศในเกมกันครับ มากันแล้วทุกผู้ชมครับอันนี้จะเป็นบรรยากาศกราฟิกภายในเกมณตอนนี้นะครับที่เป็นตัวกราฟิก อ่ากราฟิกใช้ได้ไหมผมว่ามันดูสวยขึ้นนะครับต้องดูมือถือของแต่ละท่านอีกทีนึงนะครับว่าตัวกราฟิกที่ท่านได้รับมันโอเคหรือเปล่านะ โอเคลงไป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  ผมว่ามันดูโอเคขึ้นนะสำหรับมือถือผมนะครับ โอ้ my god ไม่อยากได้เลยไม่อยากได้เลย ลูกกระสุนอยู่ไหนวะเนี่ย โอเคโอเคโอเค เดี๋ยว ฟาร์มของก่อนฟาร์มของก่อน ฟาร์มของก่อนอันนี้เล่นตัวโหมด Battle Royale นะครับจริงมันมีโหมดใหม่ด้วยนะครับที่เพิ่งเพิ่มเข้ามาในสัปดาห์ที่ผ่านมาก็คือโหมดชิงทองนะ กระโดดไปสำหรับผู้เล่นที่ชื่นชอบการเล่นเกมมือถือแนะนำร้านนี้เลย YADA Game Center ถูกและดีและปลอดภัยเปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงมีเกมมากมายไม่ว่าจะเป็น Metal Slug Awakening Honkai Impact Tower of Fantasy Arknights Harry Potter Blue Archive และเกมอื่นอีกมากมายได้ที่ YADA Game Center ไปครับไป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  อันนี้มีห้านัดเองเหรอ ผมไม่ได้เอากระสุนมาแล้วหยิบมาทำมะเขืออะไรวะ หยิบมาทำมะเขืออะไร อ่า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไม่เห็นศัตรูแวบๆมีราชาด้วยนะครับหมวดนี้ โอ้ยติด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  โอ้โดนแล้วโดนแล้วโดนแล้ว ซ้ำทันไหมไม่ทันนะครับโดนซ้ำนะเดี๋ยวรอ rebirth ใหม่นะครับคือไอ้โหมดที่เราเล่นนะตอนเนี้ยมันเป็นแบบเกิดใหม่นะครับเป็น Battle Royale แบบเกิดใหม่อ่ะอ่าเล่นแบบชิงไอ้ตัวนี้กันนะครับคะแนนราชาอะไรแบบนี้นะครับเนี่ยเราสามารถเกิดใหม่ได้ไม่ต้องไปซีนะครับ โดยรวมผมว่าภาพมันดูดีขึ้นนะ ไอ้โดนไปโดนไป โดนไปโดนไป ถอยกันถอยกันถอยกัน โอ้เกิดมาแบบ มันเลยนะครับเป็นแบบเกิดแบบรวดเร็วนะ โอ้ยถอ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 ยโดนโดนโดนเจ็บหนักครับ โอ้ my god แหมกำลังจะฟาร์มแม่งมาข้างหลังอีกแล้วนะครับอ่ะกดตายเลย เพื่อนเรายังอยู่นะครับน่าจะยัง rebirth ได้นะนี่ครับโดนแบบนี้โอ้โหแม่งอย่างเท่ เพื่อนเราอยู่นะเราก็สามารถ rebirth ได้นะครับมันจะรอเวลานะเหมือนเวลาจะนานขึ้นหรือเปล่านะครับจากยี่สิบวิเป็นสามสิบวินะครับในแต่ละรอบที่เราแบบ rebirth ใหม่นะครับหรือเกิดใหม่นั่นเองนะครับผม respawn ก็ได้นะ เรียกถูกหรือเปล่าเนี่ย ไม่ถึงนะไม่ถึงสามสิบวิใช่ไหมเนี่ยมาแล้วนะครับ มาแล้ว อ่ะ ไปลงที่เพื่อนอ่ะบั๊กแม่งบั๊กเดิมยังอยู่เลยท่านผู้ชมบั๊กในอัปเดตที่แล้วอ่ะ ไอ้ที่แบบถือปืนแปลกๆแล้วแบบมันจะ ขึ้นมาเป็นบั๊กแบบเนี้ย Oh my god ไม่รู้ว่าเป็นบั๊กแค่เครื่องผมหรือเปล่านะ เออ เนี่ยไอ้ปืนเนี่ย ถือแล้วบั๊กเลย ไม่ต้องใช้นะ อะไรก็ไม่รู้นะ ถือแล้วบั๊กเลย โอเควิ่ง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 เอาเตะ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 วิ่ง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  ตามเพื่อนไปนะตี้เรา อยู่ครบใช่ไหม อยู่ครบตี้นะครับ เอา เปิดกล่องกัน ชุบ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 โอเค เพื่อนเราอยู่ไหนเอ่ยตามเพื่อนไปครับ เอาเฮ้ยเอาเพื่อนขึ้นไปข้างบนลงมาหาแม่งเพื่อนก็วิ่งขึ้นข้างบน ตามไปตามไปตามไปมีผู้เล่นอยู่ด้านขวามือครับ อ่ะลุมครับโอ้ my god บั๊ก ใครที่ถือปืนในตัวนั้นอะ ในตัวที่ผมบอกอะ บั๊กแล้วมองภาพไม่เห็นเลย วิ่งไปครับเราวิ่งแบบธรรมดาเนี่ยไม่ต้องสลงสไลด์อะไรหรอก เพราะว่าสไลด์ไปก็สู้เขาไม่ได้นะครับ <laughs> เราก็ต้องไม่ซีเรียสอะไรขนาดนั้น อ่ะวิ่งครับวิ่งอย่างเดียวนะเราดูเกมวิ่งกันนะครับวิ่งเข้าไปนะ <laughs> วิ่งตามเข้าไป ตามเข้าไป เข้าไปไหนเราไปด้วยอะ ผมไม่รู้ด่านนี่ว่าโอ้ my god
Check your damn fire! Phew, saved it.
มองไม่เห็นเลยท่านผู้ชมครับไอ้เมื่อกี้ เพราะว่ามันโหดเกินไปนะ มันเป็นบั๊กไอ้ตัวเนี้ย เนี่ย ถือแล้วบั๊กเลย ถือแล้วบั๊กนะ เฮ้ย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  แทบไม่ต้องทำอะไรเลยนะ โอ้ยโดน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  โอ้ยโดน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 มาข้างหลังแล้ว น่าจะ rebirth ได้อีกรอบหนึ่งมั้งน่าจะเกิดได้อีกรอบหรือเปล่าเพื่อนยังอยู่อ่ะ อ่ะของผมเกิดไม่ได้แล้วนะครับน่าจะจบแมตช์แล้วนะครับนะก็มีคะแนนนะครับเดี๋ยวเรากลับไปที่เมนูหลักแล้วกันนะครับออกจากเกมไปเลยนะครับเราไปที่เมนเมนูหลักของตัวเกมนะครับ คือโหมดการเล่นนะตอนนี้นะครับมันก็จะมีอยู่ประมาณนี้นะครับอันที่เป็นโหมดใหม่ที่กำลังมาแรงนี้ครับผมก็คือโหมดตัวนี้นะครับ ที่เป็นเกี่ยวกับทองนะเนี่ยถ้าขึ้นโลกไฟตรงนี้แสดงว่าโหมดนี้ค่อนข้างฮอตนะครับแล้วก็ตัวชิงพื้นที่นะครับ เอออันนี้เดี๋ยวลองเข้าไป test นิดนึงนะครับ โอเคอันนี้จะเป็นตัวโหมดไอ้นี่นะครับเกี่ยวกับ ระดมทองนะครับแต่ว่า มันพอเครื่องผมมันบั๊กอันนี้น่าจะเป็นที่ตัวโทรศัพท์ผมแล้วนะครับเนี่ยบั๊กเป็นมนุษย์ตรงมนุษย์ต่างดาวไปหมดเลยนะครับในส่วนของตัวแมปนะ โอ้โหแม่งมั่วเล่นไม่ได้เลยนะครับแบบนี้นะ นี่ คือเซ็งเลยนะอันนี้จะเป็นจุดในส่วนของตัว ระดมในส่วนของตัวทองใช่ไหมที่เขาเล่นกันนะครับที่เป็นโหมดใหม่นะ เนี่ยเนี่ยอันนี้คือแบบอัศจรรย์มากนะถ้าใครเล่นแบบ ที่ผมอ่ามือถือที่ผมใช้อยู่อะไรแบบนี้นะ เออ คือแบบไปไกลแล้วนะในส่วนของตัวบั๊ก เนี่ย มันมีคนอยู่เนี่ย แต่ผมเห็นไม่เห็นเป็นตัวคนเห็นปะมันเห็นเป็นแบบสี่เหลี่ยมอะไรก็ไม่รู้นะครับมันเล่นยากมากนะเอาเป็นว่าใครที่สนใจเกมนี้ลองดูกันได้แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ